Chertam Pool Spa สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเดินทางมาติดตั้งสระว่ายน้ำที่บ้านคุณลูกค้าจังหวัดสมุทรปราการค่ะ สระว่ายน้ำที่มาติดตั้งวันนี้เป็นสระว่ายน้ำไฟเบอร์กลาสขนาด ห้าจุดห้าคูณสอง เมตร ความลึก หนึ่งจุดสาม เมตรค่ะ หลังจากทีมงานเคลียร์พื้นที่ขุดดินลงเสาเข็มก็สามารถติดตั้งสระว่ายน้ำได้ทันทีค่ะ และก็จะมีการอัดทรายรอบตัวสระทำคานรัดรอบสระติดตั้งระบบกรองและลานระบบทำความสะอาดสระว่ายน้ำเพื่อจบ process และส่งมอบงานค่ะ การส่งมอบงานจะส่งมอบงานตัวสระพร้อมระบบกรอง จบงานที่คานรัดรอบสระนะคะ หากลูกค้าต้องการทำระเบียงเพิ่มเติม สามารถแจ้งทีมงานเป็นงานเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สระว่ายน้ำไฟเบอร์กลาสวัสดุแข็งแรง มีการรับประกันยาวนานถึง สิบ ปี มีสีตัวสระให้เลือกหลายสี มีระบบกรองให้เลือกหลายระบบ มีทีมงานดูแลตั้งแต่ขั้นแรกจนจบงานนะคะ งบก่อสร้างทั้งหมดเริ่มต้นเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมโปรโมชั่นของแถมแบบจัดเต็ม หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อทีมงานได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ทางเรามีทีมงานคอยให้บริการให้ข้อมูลตลอดค่ะ